สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องเก่งที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้มีรถตู้นะครับรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งแบรนด์เกาหลีมาแนะนำนะครับกับคันนี้เลย HYUNDAI H-1 นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว Deluxe ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาตัดจบนะครับคันนี้ตัดสดเลยนะครับผมราคาเพิ่งปรับมาใหม่ด้วยนะครับคุณลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะครับฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลยร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับคูขวาหนองจอกกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารีสามสิบกับสามสิบสองนะครับอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองเปิดทุกวันนะครับ แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับใครที่มาไม่ถูกนะครับติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์โทรนะครับหรือจะเป็นที่ ไลน์ Official ที่ แอท แอล ดี ซี เอ อาร์ นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยคันนี้นะครับ HYUNDAI H-1 นะครับคันนี้ยังเป็นในส่วนของกระจังหน้าและใบหน้าโฉมเก่าอยู่นะครับนี่เป็นตัวรังผึ้งเลยนะตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมสีดำสวยๆนะครับพร้อมกับชุดแต่งด้านล่างนะเป็นสีเทาไฟตัดหมอกติดครบหมดเลยนะครับไฟหน้าจำๆไม่มีรอยแตกน้ำไม่เข้านะครับนี่ ในส่วนของสีบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับล้อแม็กคันนี้ได้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะครับนี่หน้าเงาร่องสีเทาสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของขอบสิบหกนะเอาไปเลยสี่วงสี่เส้นสีเราดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับคิ้วกันศาสตร์ก็ได้มาจากศูนย์เลยนะครับศูนย์ฮุนไดนะกระจกมองข้างไฟเลี้ยวติดครบหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะยังไม่มีใน ที่ กันรอยนะครับผมหรือจะเป็นเบ้ามือจับนะครับหรือมือจับจะเป็นชุดแต่งตัวนี้ยังไม่มีนะครับผม ดูด้านในกันต่อเลย ผมสีแดงสวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยมันตินะฮะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ดูในส่วนจอ จอนะครับเป็นจอ Android Touch Screen นะครับนี่เปิดตอนนี้กำลังเปิด Transformer อยู่เลยนะครับผมใช้งานได้ปกติแอร์เย็นมากๆนะครับผ้าหลังคาสวยๆเลยนะ นี่นะครับและ พวงมาลัย สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยมัลตินะฮะนี่เกียร์ออโต้ นี่นะครับ เปิด Transformer ใช้ได้ปกติจริงๆ สวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับแอร์เย็นมากเบาะตรงนี้เบาะเสริมสามารถปรับขึ้นได้ นี่สำหรับเด็กนะครับผมวิสัยทัศน์คือโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับฮุนไดคันนี้นะเหมาะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น พาทัวร์ หรือรับส่งนักเรียนนะครับผมนี่ ไฟติดครบหมดนะครับสามารถแบบแต่งหน้าดูหน้า ก่อนลงรถได้เลยนะครับผมสวยจริงๆนะคันนี้เหมาะมากๆทำทัวร์ ดูในส่วนของกระดูกเม็ดอาร์คนะครับผมขออนุญาตแกะนะ โอ้เดิมมากคุณลูกค้า นี่เห็นปะ ถ้าเดิมจริงอ่ะตรงนี้จะเป็นรอยของครีมครีมขี้พ่นสีนะครับจากโรงงานพอคอมพิวนี่จากคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะเดิมๆไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวแน่นอนนะครับผมรถสวยคุณภาพดีที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะฮะ คันนี้นะครับราคาตัดสดนะราคาไม่ถึง ห้าแสน ด้วย ได้เป็นตัวดีลักซ์ สิบเอ็ดที่นั่งนะครับผมนี่ นี่นะครับผม สติกเกอร์ ติดครบหมด นี่น็อตไม่มีขยับนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม อ่าในส่วนของอุปกรณ์แม่แรงตรงนี้ มีให้ นี่ ครบๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง เบาะหนังสีเบจสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้ไปเลยนะฮะเป็นเบาะหนังแท้ๆเลยนะครับจากศูนย์ฮุนไดเลย ดูแอร์ตรงทุกจุดนะฮะ ผ้าหลังคาสวยๆนะครับผม ในส่วนของดีลักซ์ตัวนี้นะครับผมเขาจะมี นี่ที่ล็อกเด็กนะครับไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะ ถ้าตรงนี้ปุ๊บล็อก ต้องเปิดจากด้านนอกแต่ไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของตัวดีลักซ์ตัวนี้ถึงเราจะล็อกและเด็กเปิดประตูไม่ได้แต่สามารถเปิดกระจกได้นะครับผม อ่า นี่สามารถเปิดกระจกแจ้งผู้ปกครองได้เลยว่าอยู่ข้างในเปิดประตูให้หน่อยนะครับหรือจะเอื้อมมือมาเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่ง สำหรับ HYUNDAI H-1 นะครับผม ความปลอดภัย safety อย่างดีนะฮะ นี่ล้อแม็กอลลอยขอบสิบหกทั้งสี่วงสี่เส้นเลย คันนี้ได้กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดมาให้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่นี่กล้องมองหลังนะครับ ตัวท็อปดีลักซ์นะฮะ H-1 กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดไฟเบรกดวงที่สามติดครบหมดนะครับ นี่เพิ่มพื้นที่วางของได้ด้วยนะคุณลูกค้า นี่สามารถเลื่อนได้นะฮะ วางของสัมภาระไปกันได้หมดเลยนะครับผม นี่น็อตไม่มีขยับโช้คเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะ นี่โช้คเดิมๆเม็ดอาร์คสวยๆเรียงครบแบบนี้ไปเลยนะครับ สวยงามมาก นี่ ด้านข้าง เหมือนเดิมครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล ประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับผม ใช้งานได้ปกติเลยสวยงามจริงๆนะครับนี่นะครับ เบาะสวยๆ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน คันนี้นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ เอ หนึ่ง นะครับ อืม ปีสิบเอ็ดนะครับ สภาพดีๆสวยๆแบบนี้นะฮะ อืมเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่เอาไปเลยนะครับผมภายหน้าเดิมๆน็อตไม่มีการขยับแต่อย่างใดเลยนะ สวยงามจริงๆ คันนี้นะครับเป็นราคาตัดสดนะครับคุณลูกค้าและอยากรู้ไหมว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ น้องเก่งบอกเลยนะครับราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับราคาตัดสดคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้สิบเอ็ดที่นั่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ เอ หนึ่ง นะครับเอาไปวิ่งทำทัวร์แล้วส่งนักเรียนได้หมดเลยประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าคันนี้เลย HYUNDAI H หนึ่ง นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นตัวดีลักซ์ปี สองพันสิบเอ็ด สนใจติดต่อมาได้เลยครับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ